Every day I'm shuffling.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ makesenseclub เช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิว nang-in กันนะครับ ตัวใหม่จาก Lost Saga Garena Thailand นะ และนี่คือผู้ช่วยของผม เออ
ครับผม
โอเคพูด เยี่ยม
พูดครับ พูดครับ พูด
nang-in มีคุณสมบัติก็คือสามารถตีคนที่ล้มได้ในการตีครั้งที่สามนะฮะ ตีปกติสี่ทีฮะ นี่ครับ แล้วก็สามารถตีต่อไปได้ เหมือนเดิม เราจะรีวิวกันแบบแฟลตๆนะฮะ ด้วยความเร็วแสง ต่อไป ก็ โอเค ก็ดีค้างครับ ก็คือแบบจะหนียังไงมันก็จะพุ่งไปตามให้ได้ครับ ดีค้าง โอเค
ครับผม
ต่อไปเป็น dash attack ครับ วิ่งธรรมดาพอ มันตีได้สองครั้งนะครับ ศัตรูก็จะล้มทันทีแล้วเราก็สามารถต่อคอมโบได้ ต่อไปเป็น dash attack ดีค้าง dash attack ดีขาจานเคเกิดช้ามาก โอเค ก็คือจะผลักศัตรูไปพุ่งไปเหมือนเดิม แล้วเราจะสามารถ วิ่งแล้วก็ตีธรรมดาก่อนแล้วค่อยดีตีค้างได้นะครับ หยุดตีธรรมดาได้แล้วครับ คนดูก็เบื่อ เอาวิ่งมาตีธรรมดาก่อนแล้วค่อยดีค้างครับ
<chuckles>
โอเค แล้วก็จะได้คอมโบแบบนี้ ต่อไปก็คือการ jump attack นะฮะ ตีผมเลย ก็คือจะแบบจะดีดศัตรูให้พุ่งลงมาอัดที่พื้นนะครับ เราก็จะสามารถตีคอมโบต่อได้ ส่วน counter attack ก็ ตีครับตีโอเค ก็คล้ายๆกับมาซามูเนะนะฮะ
พูดนินจา
มาซามูเนะ มาซามูเนะ ซึ่งนี่เหมือนคล้ายๆกัน มันก็จะพุ่งไปฟันนะฮะ แล้วเราต่อไปเราก็มาว่าด้วย skill เอส ดี นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
<chuckles> ก็จะใช้แบบเวลาล้มได้ประมาณนี้ฮะ
ครับ ฆ่าจานเคก่อน โอเค ต่อด้วย skill เอ เอส ดี นะฮะ ก็จะเป็นแบบกระโดดในวงกลมแล้วแบบคล้ายๆควบควบคุมแรงโน้มถ่วงอะ
ล้มทันที แล้วก็จะตีต่อได้
เหมือนตอนอยู่ในวงกลมเราจะมืดด้วยนะฮะ ใช้ครับใช้
ใช่คน ถ้าคนมองเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็น
ใช้ skill ใหม่เลยครับ นี่นะฮะ เราจะมืดมาก
โดดสิครับ
อ่ะ
ล้มแล้วเราก็จะตีต่อสามครั้งนี้ได้
เออ งั้นเรามาต่อกันด้วย skill หมวกนั่นเองนะฮะ ก็คล้ายๆแบบป้องกันการโจมตีระยะไกล
คุณลองยิงปืนมาสิครับ
หาหาตัวก่อน โอเค
เลือดไม่ลดเลยนะฮะ
แต่ skill จะเข้านะฮะ แต่ skill จะเข้า
ถ้าเป็น skill จะเข้า
ต่อไปด้วย skill เอ เอส ซึ่งก็คือใช้ยาสูบโบราณนั่นเองฮะ สามารถใช้ตอนนอนได้ เราจะมึนตอนตอนโดนนะฮะ Bridge
ตามจริงเราทำกลางอากาศก็ได้นะครับ
โอเค งั้นวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถึงจะสั้นนิดหน่อยเพราะเราจะรีวิวด้วยความเร็ว แต่พอเข้าใจนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ